เฮ้ยร้อนก็ร้อนขายงานก็ไม่ได้
ทำไมมันขายยากขายเย็นเลยวะ
เราไปนั่งเล่นที่สวนสาธารณะกันก่อนไหม
โอเคปะ
นี่คุณถังขยะก็มีทำไมไม่ไปทิ้งที่ถังขยะล่ะคะ
นี่แกเป็นแค่คนเก็บขยะมีหน้าอะไรมาสั่งฉัน
แล้วอีกอย่างมันก็เป็นหน้าที่ของแกไม่ใช่เหรอ
หน้าที่ก็ส่วนหน้าที่สิคะ และอีกอย่างทุกคนก็มีหน้าที่ช่วยกันรักษาความสะอาดไม่ใช่ได้ไงคะทำไมต้องมาดูถูกกันขนาดนี้ รบกวนเอาขยะไปทิ้งตรงโน้นด้วยค่ะ
ก็ฉันจะทิ้งตรงเนี้ย มันจะทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ หน้าคุ้นๆอ่ะ ใช่ปางปะ เรียนเก่งๆจบปริญญาโทอ่ะ
ใช่ ฉันชื่อปาง แล้วนี่แป้งกับเคฟใช่ปะ
ก็แต่แกเหอะ จบต้องปริญญาโททำไมมาเป็นคนกวาดขยะอย่างนี้อ่ะ
ก็อย่างว่าแหละ เรียนจบก็สูงใช่ว่าจะหางานตรงสาย
เสียดายความรู้เสียดายเวลาวันเนอะ
ก็จริงอย่างที่ว่าแหละ งานสมัยนี้อะหายาก ถ้ามัวแต่เลือกงานก็อดตายอะสิ ว่าแต่พวกเธอมาทำอะไรตรงนี้กันล่ะ
ฉันก็มาทำงานของฉันนี่แหละ งานสบายๆ เป็นตัวของตัวเอง
พวกฉันน่ะนะ ได้เงินเดือนบวกค่าคอมก็ตั้งหลายบาทอยู่นะ แต่ก็เอาเหอะ แกคงลำบากน่าดู มีอะไรให้ช่วยบอกพวกฉันได้นะสงสารแกจริงๆว่ะ
ฉันดีใจกับพวกเธอด้วยนะที่ได้งานดีๆทำอะ
ฉันขอตัวเลยแล้วกัน ขวดน้ำอ่ะ ฝากทิ้งด้วยนะ
กระจอก เดือนนี้พวกเราทำยอดไม่ได้เลยอะ
นั่นดิ มีหวังพวกเราอดค่าคอมแน่เลยอะเงินเดือนทั้งเดือนยังไม่พอใช้เลย เฮ้ย ทำไงดีวะเนี่ย
นี่พวกคุณ เดือนนี้พวกคุณขายงานยังไม่ได้เลยนะ
ขอโทษจริงๆค่ะ พวกเราพยายามแล้วแต่มันไม่ได้จริงๆอะค่ะ
ผมไม่ต้องการคำขอโทษ แล้วพนักงานคนอื่นก็พูดซะอย่างนี้ ผมจะจ้างพวกคุณมาทำไม บริษัทผมจะรอดไหม
แต่พวกเราพยายามขายจริงๆแล้วนะคะบอส
งั้นเอาเป็นว่าผมจะส่งคอนแทคให้พวกคุณ พวกคุณก็ไปเสนองาน คราวนี้เสนอให้ได้ล่ะ
จริงเหรอคะบอส ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ เข้ามาก็มีแต่สั่งสั่งสั่ง
จริง จะเอาอย่างงู้นจะเอาอย่างนี้ ถ้ามันง่ายนะก็มาทำเองเลยไหมล่ะ วันนี้แดดร้อนก็ร้อน เดินจนขาลากไปหมดแหละ งานก็ยังขายไม่ได้เลยอะ
จริงมันไม่มีใครสนใจเลยเหรอวะ แล้วเดี๋ยวนี้พวกเราจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย มีหวังโดนไล่ออกแน่ๆ
เออว่าแต่ตรงนี้มันใกล้ที่ทำงานยายปางนี่หว่าเราไปแกล้งมันก่อนไหมแก้เซ็ง ขายงานก็ไม่ได้
ปางแกคงร้อนนะเดี๋ยวฉันช่วยให้หายร้อน
อะไรของพวกคุณเนี่ย
อ้าว นี่ไม่ใช่ปางเพื่อนฉันเหรอ
ปางอะไรปางที่ไหนถึงฉันจะไม่ใช่เพื่อนคุณหรือเป็นเพื่อนคุณคุณก็ไม่มีสิทธิ์มาทำอะไรแบบนี้
นี่แกกล้ามาสั่งสอนพวกฉันเหรอคิดว่าตัวเองเป็นใครอะไอ้แค่คนเก็บขยะสกปรกก็สกปรกโสโครก
อ้าวเฮ้ยทำผิดแล้วยังไม่สำนึกผิดอีกคำขอโทษก็ไม่มีสักคำนี่คุณเป็นคนแบบไหนกันเนี่ย แล้วคุณปางน่ะเหรอ
ใช่ปางเพื่อนเก็บขยะเหมือนแกนั่นไง
คุณปางน่ะเหรอเขาไม่น่าใช่คนกวาดขยะมั้งและอีกอย่างอ่ะเขาคงไม่ใช่เพื่อนคุณด้วยเขาเป็นคนมีน้ำใจไม่ถือตัวต่างจากพวกคุณโดยสิ้นเชิง
นี่แก กล้าว่าพวกฉันเหรอฮะ
ก็เอออะแล้วมันจะทำไมอ่ะคนเหมือนกันทำไมจะพูดไม่ได้
ได้งั้นฉันจะฟ้องเจ้านายให้ไล่แกออก
ดูสิว่าเขาจะเชื่อใครระหว่างคนเก็บขยะกับพนักงานออฟฟิศอย่างพวกฉัน
เดี๋ยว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 นี่คุณอะเดินถือน้ำมาราดใส่หัวฉัน แล้วยังไม่สำนึกผิดอีกคำขอโทษก็ไม่มีสักคำยังจะมาด่าฉันมาดูถูกฉันอีกจิตใจพวกคุณทำด้วยอะไรกันเนี่ย
นี่หยุดนะพวกเธอทำอะไรกันอะ
ปางนี่ทำไมแกแต่งตัวแบบนี้แล้วหัวหน้ามาอยู่แกได้ยังไง
คุณปางเป็นเจ้าของทั้งหมดที่นี่ แล้วอีกหลายโครงการกำลังจะสร้าง ขอบคุณคุณปางมากเลยนะครับ ที่ให้บริษัทของผมเป็นผู้ดูแลระบบอินเทอร์เน็ตของโครงการของคุณปาง
ยินดีมากๆเลยค่ะ
ยังไงผมขอตัวแล้วนะครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวฉันไปส่งที่รถนะคะ
ครับ
ฮะเจ้าของโครงการเหรอ วันนั้นไม่เห็นจะพูดอะไรสักคำยังเป็นคนเก็บขยะอยู่เลย
เธอไม่ถามฉันสักคำคิดเองเออเองแถมยังมาดูถูกอาชีพคนอื่นอีก วันนั้นน่ะฉันให้คนงานไปทำส่วนอื่นแล้วฉันเห็นว่าใบไม้มันเยอะฉันก็เลยลงมือกวาดเองขืนร้อยคนงานมาทำมันก็ไม่ทันพอดีนะสิแล้วถ้าให้ฉันเดานะมันก็คงไปดูถูกคนงานของฉันอีกแน่ๆเลย
พวกคุณตอบมาสิ
ช่วยอบรมแล้วก็เปลี่ยนแปลงทัศนคติของพนักงานคุณด้วยนะคะก่อนที่เขาจะสร้างความเดือดร้อนให้คุณ
ได้ครับคุณปาง